กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบาวศิลาดเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบาวศิลาดบ่าวผู้ไทยอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้เนาะทุกคนก็เป็นมื้อสันวันดีของอ่าสาวนกสาวผู้ไทยเฮาทุกคนเลยกันซึ่งจากว่าอ่าเพิ่นบอกมาว่ามี FC มาหาอ่าทางสาวนกเนาะอ่าทางทีมงานเราก็เลยได้เดินทางมาทุกคนเลยก็มีแบบว่าอ่าต้อนรับโดยการแบบว่าอ่ายอหาข้าวหาน้ำเนาะทุกคนเนาะอ่าก็คือทางอ้ายเพิ่นก็มามาไว้กินข้าวเที่ยงนำว่าซั่นซะอ่าแต่เรื่องราวจะเป็นจังไดเนาะทุกคนซึ่งมา ทางอ้ายเพิ่นมาในมื้อนี้ว่ามาในนามใดเนาะทุกคนเฮาก็จะไปโอบไปร่วมรวมไปสอบถามนำเพิ่นเนาะทุกคนเลยซึ่งบริษัทเองก็ยังบ่ทันรู้เนาะก็มีแต่ว่าไปโอบไปร่วมกันเลยเนาะทุกคนเนาะสบายด
สบายีดีทั้งสามคนเนาะ
ครับ
โดย
โดย
จั่งใดมาจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะ
โดย
อืมสาวนกได้หยังต้อนรับอ้ายเพิ่น
มีแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
อ๋อ
แล้วก็โคซี้นหมู
อื
อืม
ม
อาหารบ้านๆเนาะ
แม่นอาหารบ้านบ้าน
สำหรับ
เป็นอะไรอันแซ่บอยู่บ่
ทางอ้าย
อ้ายเพิ่น
ครับแซ่บอาหารพื้นบ้านกิน
เออ
จักถูกปากเพิ่นหรือบ่แหล้วเนาะ
แล้วแซ่บดี แซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะว่าเราก็
เลย
คือกัน
คือกันบ่
คือกัน
เดี๋ยวคือกันนั่นแหละ
คือการเลยครับ
คือกันกับอาหารทางบ้านอยู่บ่
ครับ
เอออือๆ
ก็ย้านมีถูกใจเพิ่นอยู่เนาะ
รสชาติก็คือกันเลยกับทางบ้าน
อืมโดย
รสชาติอาหารผู้ไทย
โดย โดย
ผู้ไทยคือกันเนาะอ้ายเพิ่นกับผู้ไทยสาวนกกับผู้ไทย
โดย แม่น ผู้ไทยผู้ไทยมาเจอผู้ไทย
โดย
โดย
เว้ากันเข้าใจง่ายเนาะแบบนี้
เออ
ครับ
แม่น เข้าใจง่ายแบบนี้นะ
อืมผู้ไทยกับผู้ไทยมาพ้อกันทุกคน
แม่นแต่ผู้ไทยก็ต่างผู้ไทย
อืม การสื่อสารมันก็สบายขึ้นเนาะ
แม่น เราก็เข้าใจเพิ่นง่ายแบบการที่ลมโทรศัพท์เนาะ
อืม โดย
การที่แชตทางเพิ่นก็เยอะแชตภาษาลาวคือกันกับทางบ้านเราเนาะ
โอ
อืม
อืม
้
ใช้ได้หลายภาษา
ครับ
เพิ่นใช้ได้หลายภาษา
โอ้
ใช้ได้หลายสำเนียง
อืม
อืม
อืมโดย
โดย
แต่เขียนบ่ค่อยได้แต่ภาษาลาวนะ
บ่
ก็อ่านออกเนาะ
แต่อ่านออกอยู่
แต่อ่าน
เขียน
ครับ
อ่านออก
ถือว่าเก่ง
เออ
แม่น
นะเนาะอ่านภาษาลาวออก
เขียนเขียนบ่เก่ง
แม่น แต่ก็เพิ่
โดยโดย
เขียนบ่เก่งแต่ว่าครับ
นก็มาถูกทางอยู่เนาะว่าอ่าน อั่น
อ่า
อ่านออกอยู่
แต่อ่านออกครับ
อืมอือๆ
แต่เพิ่นไม่ค่อยเก่ง
ก็คือ อ่า ขออนุญาตถามนำบ้านเกิด คือ อ่า ทั้งสองนี่อยู่ฝั่งไทยพู้นบ่
ครับ
โดย
อ๋อ
มุกดาหาร
อยู่มุกดาหาร แต่ว่าเป็นอิหยัง เป็นผู้ไทยบ่
ผู้ไทยอำเภอคำชะอี
อ๋อ
ครับ
โดย
ห่างจากเมืองตัวเมืองมุกดาหารนี่สามสี่สิบห้ากิโล
นึกว่า
โดย
อืม
ครับ
อืม
อาชีพก็ทำให้ทำนาทำสวนอยู่พุ่นนะ
อ๋อแสดงว่า
เฮ็ดสวนยางครับเฮ็ดนา
ก็คือ อ่า ทางบ้านเราเลยเนาะว่าซั้นซะ
เลี้ยงสัตว์ อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จั่งซี้ล่ะ
โดย
โดย
อืมๆคือกันเนาะ
โดย
คือกัน
พื้น พื้นบ้านคือกันนี่ล่ะ
พื้นบ้านคือกันอาหารก็กินอาหารพื้นบ้าน
อืม
อืม
เป็นใดอ่าอาหารมื้อนี้มีบ่อนใดติอยู่บ่
มื้อนี้บ่มีครับแซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บ
เนาะ
รสชาติคือกันกับทางบ้านเลยครับ
อืม
อ่า
ย้านว่ามีแบบบางสิ่งบางอย่างแบบบ่
ตำบักหุ่งคือกัน
ตำบักหุ่ง
คือกันเนาะย้านว่า
อ่า
อย่าว่ามีถือใจเนาะแบบหากลับมาครั้งแรกแบบเฮาก็ตื่นเต้นนะนะกับการที่หา
โดย
เอ่อ
อยู่หากินมาเออกันเนาะ
มาคำมาลาอาจารย์เพิ่นนี่
ตื่นเต้นแฮง
แม่นเพราะว่า
แหละ
โดย
มาก็ในครั้งแรกว่าง่ายๆใช่ปะ
ครับ
เออ
โดย
มื้อหน้ามื้อไหนอาจสิหาทันเนาะ
โดย
คือขาดหยังแหน่สนุกมื้อนี้นะ
แต่ก็ขาดหลายอย่างอยู่
บ่
แม่นแต่ทางลุงเพิ่นแนะนำมาว่ามีเน้นอาหารก็ได้ขอเพียงแต่แบบกินแบบบ้านๆอย่ามาเบิ่งพื้นบ้านของทางสนุกนี่นะ
อืม อืมอืม โดยโดยโดย
โดย เอ้าบัดแล้วขอถามแบบอ้ายๆนี่เคยมาเที่ยวลาวตลอดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ก็มาแต่บ่ดุปานใด
โดย
มาก็บางตุลาที่แล้วก็ เข้าทางสะพานแห่งที่สาม
โดย
อยู่แขวงคำม่วนแล้วก็เลาะมาเรื่อยออกทางสวรรค์
โดย โดย
โดย
อืม
แบบว่าเป็นวันพักวันผ่อนบ่จั่งมาเที่ยวลาวได้คือมื้อนี้
ก็ ช่วงนี้มันอายุก็พักผ่อนหลายแล้วก็ถือโอกาส
โดย
มาเล่นนำลุงเพิ่นนี่นะลุงเพิ่นชวน
โอ้โดย
อ๋อ
โดย
อ๋อๆ
เพิ่นก็ไม่กล้ามาคนเดียวเนาะ
เกษียณ เกษียณอายุเกษียณอายุราชการแล้วก็ไปหาเที่ยวเปิด
เปิดหูเปิด
มาเที่ยว
หูเปิด
ตาเนาะ
หาลม
ตา เปิด
โอ้
หา
หูเปิดตาพัก
โดย โดย
หาเที่ยวความสุขเนาะว่าซั้นซะ
ผ่อนไปเบิ่ง
โดย
บ้านเบิ่งเมืองครับ
โดย
โดย
ความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองแต่ละอ่า
แต่ละ
แต่ละ
จาก 10
ท้องถิ่น
บ่อนแต่ละที่เนาะ
ปีคืนหลัง 20 ปีคืนหลังมาฮอดซุมื้อนี้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจั่งใด
โอ
แต่คือ้มาอยู่พี้แล้วก็คือคันมาเปรียบเทียบกับคืออยู่บ้านผมก็อยู่ไทยผมก็ประมาณ20ปีเนาะประมาณได้ละประมาณ20
โดย
โดย
ปี
เอ้ยสาวนกคือเสาแฮะ
อืม
ฟัง
อ่า 20ปี
ฟังอ้ายเพิ่นเว้าเนาะ
เนาะ
อ่าปีมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะนั้นก็คือนี่ก็มาเห็นแล้วก็เอออีก20ปีข้างหน้าคัน
คือเห็นยิ้มมานะเนาะ โดย
ก็ดีใจแหล้วเนาะ
เราบ่ทันยังบ่ทันตายมาเบิ่งอีก มันก็พัฒนาขึ้นไปอีกหลายนะ
โอ
โดย
พวกถ้นนหนทางก็คือสิมีพวกคอนกรีตในหมู่บ้านจั่งซี้ล่ะ
โดย
โดย
อือๆ
ไอ้ประซักงัดคอขึ้นมาจังหน่อย
ๆ
อืม
งัดมาที่เออจะเอียงไปพุ่นมัน
เออ
มันหนัง
หามา
เพราะว่าเพราะ
เนี่ยเด้
เอียงมาหาสนุก
ว่าอยู่อยู่ฝั่งพี่มันก็มี
หนังแนวนี้
มีมีมี
มี
ก็ได้
โคชให้
อาหาร
แนะแนะนำอีก
มีอาหารป่าหลายเนาะอาหารพื้นบ้านส่วนมากก็มากิน
โดย
อืม
พวกอ่อมบางพวกนี้ล่ะ
เออ
หอยบ่
มากินหอยกินปลาปลาก็ส่วนมากก็เป็นปลาธรรมชาติเนาะบ่แม่นปลาเลี้ยง
ต้มหอยเนาะ โดย
โดย
อ่า
โดย
เดี๋ยวนี้น้ำใหญ่ๆนี่มันน้ำหยังเป็นตะกี้เป็น
โดย
เขาก็เอิ้นน้ำน้ำน้ำ
หึ
แม่น้ำทางนี้บ่มีเดะเป็น
แบบไร
เซบ่มีแต่เซ
แม่น้ำ
มีแต่แถวเซ
แม่นเซ
มีแต่เซบั้งไฟว่าก็ได้เซ
ออก
แม่น
บั้งไฟคือแม่น้ำบ่
โดย
แต่น้ำนองทาง
เซนี่
แม่น
ใหญ่ก็คือทางซุยเนาะ
อ่า
แบบนี้
โดย
เป็นหนองอะนะ
เป็นนองบ่
ทางสุยโดย
คือแบบอ่าแม่น้ำที่อ้อมประเทศลาวเราคือแม่น้ำโขงเนาะ
โดย
ครับ
แม่นบ่
แม่น้ำโขง
แม่น
อืม
เดี๋ยวนี้สิอึดภูเนาะ
คือ
อึดผู
แม่น พู้นแหละภูก็
แถวเซโปนเนาะ
เซโปนพู้นใด
แถวเซโปน
ยังมี
แถวปากเสนั่นน่าจะได้ภู
เซโปน ตะแคกพู้นแหละ
แต่แถวทางเฮานี่ไม่มีแล้วภูอย่าเบิ่งภูกันยังเงี้ย
โดย โดย
วิทยา
แม่น ตั้งแต่ใหญ่มาก็ยังไม่เคยเห็นภูเนาะ
โดย
เคยเห็นเทื่อนึง
อืม
เอาไปทางปากเสหั้นแหละ
โดย
โดย
เอ้า
เป็นจั่งใดเนาะอ้ายเพิ่นเดินทางมามื้อนี้ก็เมื่อยอยู่บ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ
โอ้
ทางบ้านหนาวเนาะมื้อนี้ก็เนาะ
อากาศคล้ายๆกันกับทางบ้าน
โดย
อืมทางพุ่นก็หนาวบ่
หนาวหนาวลมคือกัน
อืม
โดย
อืม
มันบ่คือหนาวทางเชียงใหม่ทางเชียงราย
โดย
โดย
ทางพู้นนั่นหนาวแบบอากาศชื้น
โดย
โดย
แบบเดินทางมานี่เดินแต่เช้าพู้นบ่เดินทางหรือว่า
ก็ออกหว่างเก้าโมงกว่าๆแต่
โอ
เก้าโมง
ว่า ก็แวะอันแวะนี่ถ้าสิเอาเวลาจับมาจากบ้านเนี่ยมันก็ประมาณ
้โดย
ทางบ้านน่ะมันถนนหนทางมันมันหลายหลายเลนเนาะแล่นง่าย
โดย โดย
ก็บ่ฮอดสามสิบนาทีก็ฮอดแล้วมุก
อืม
โดย
มามานี่มันสิช้าหนึ่ง
โดย
จำบ้าน
ผ่านผ่านด่านเนาะ
ผ่านผ่านแดนเนาะโอ
ครับผ่าน้แดนแล้วก็มาช้าตอนนั้น
โดยโดย
รถบรรทุก
พอเข้าสวรรค์มีแต่รถ
โอ
รถ
รถบรรทุกหลาย
รถ้พ่วงหลาย
โดย
พวก
โดยโดย
อ๋อ
อืม
เพราะว่าถนนหนทางบ้านเราก็ค่อนข้างมันแคบเนาะ
รถพ่วงหลาย
ครับครับ
โดยโดย
แต่ถ้าคุณน่ะมันมันสี่เลนมันก็สะดวก
โดย
ไปง่ายเนาะ
ง่ายครับ
โดย
ก็คือกันไปกันมานี่อ่ะไปในรถรถส่วนตัวบ่หรือว่านั่งรถทัวร์มา
ครับรถส่วนตัวครับ
รถส่วนตัวมา
โดย
เป็นใดมาเดินทางนี่ยุ่งยากหยังบ่
ก็เฮ็ดตามระเบียบของการผ่านด่านมันก็บ่ยาก
อ๋อ
ตามระเบียบเสียค่าด่านค่า
ย้านแบบว่าอ่าแม่นหยังเพิ่นว่า <coughs> แบบคนฝั่งไทยมาเที่ยวลาวนี่ยากยากยากหั้นนะส่วนหลายเขาเจ้าเว้า
เรื่อง
แต่
โดย
บัตรเรื่องหยังบ่
ว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าผ่านผ่านได้เร็วอยู่ง่ายอยู่
แม่น อ๋อ
โดย
อ๋อ
คือมันเราก็มีพาสปอร์ตมีหยังพร้อมแล้วนะ
เอกสารครบเนาะ
โดย
อ๋อ
ครับครับ
สถานครบพร้อม
เอกสารทางรถครบ
อ๋อ
ทางรถก็ครบ
พร้อมเนาะ
ครับรถก็เฮ็ดคือกัน
เพราะว่าเราไปมาก็สะดวกเด้ถ้าได้เอกสาร
อืม ก็สะดวกสบายเนาะถ้ามีครบทุกอย่าง
โดย
อืม
อาก็ได้มาเห็น เป็นจั่งใดความรู้สึกมาแบบ ไปแต่ละเทื่อนี่มาลิ้นมาเยี่ยมยามแบบนี้บ่หรือว่าไปหลิ้นไปเที่ยวซื่อ
ก็ส่วนมากก็เพิ่นทางมานำเขาลูกเพจนี่แหละเนาะเพิ่นพามาก็
บ่
โดย
มาคนที่รู้จักซี้นะก็ไป
อ๋อ
โดย
โดย
กินข้าวกินหยังนำ
รู้จักรักแพงมาหลิ้นมายาม
ครับมาเล่นมายามรู้จักกันแล้วก็กินข้าวกินน้ำนำกันแล้วก็พากันกลับ
อืม อืมโดย
โดย
มาไม่
โดย
ส่วนมาก
โดนเนาะ
ส่วนมากก็ที่มาเน้นก็คือไปเบิ่งเบิ่งบ้านเมืองเมืองนั่นล่ะเบิ่งสถานที่ต่างๆที่ว่าเออมัน
โดย
โดย
ยังเป็นป่าไม้ยังเป็นอันหุบเขาอยู่บางหม้องก็ได้
อาๆๆ
โดย
นั่นล่ะแล้วก็เห็นประเพณีวัฒนธรรมของของแต่ละท้องถิ่นนะ
โดย
อ่าแล้วก็เห็นความจริงใจของไอ้ทางคนทางพี่นำซี้นะมาก็
อืมต้อนรับขับสู่เนาะ
โดย
ตอนการต้อนรับ
ครับครับ
โดย
ขับสู่คือตามขนบธรรมเนียมประเพณีอีหลีนะ
โอ
โดย
้โดย
อ่า
ก็เป็นจั่งใดกับข้าวกับน้ำมื้อนี้อิ่มอยู่บ่หรือว่า
ครับข้าวกับน้ำก็เออต้อนรับขับสู่ดีก็อิ่มหนำสำราญดีเนาะ
โดย
โดย
อืม
อ่า
ยันว่าสนุกเพิ่นต้อนรับบ่ดีซั้นดอกเนาะ
เออ
อืม
มันมันยังคงวัฒนธรรมประเพณีแบบเก่าๆอยู่นะไทเฮาบ่ถือ
โดย
ตนถือตัว
โดย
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 ก็มาทางผู้ไทยก็มีแต่แกงหน่อไม้เนาะ
ครับ
คือมาบ้านเราคือว่าแกงหน่อไม้เป็นหลัก
แม่นแกงหน่อไม้เป็นหลักกับตำบักหุ่ง
โอ้คือกันทางพุ่นก็กินคือกัน
เนาะ
โดย
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งนี่แม่นหลักๆเลยทางบ้านเรา
มีแต่ความส่วนมากก็มันก็คันพบกันก็มีความจริงใจต่อกันเนาะ
อืม
โดย
ส่วนมาก
มีแต่มื้อหน้ามื้อในก็ไปมาหาสู่กันก็ได้เนาะ
โดย
โดย
มาแวะได้เนาะว่าซะ
มาทางนี้ก็แวะมาเล่นได้คือเก่า
ครับ
โดย
สิมาเที่ยวหรือว่ามาเวียกงานเนาะก็แวะได้เนาะเออ
โดย
แม่น
โดย
มาแวะกินข้าวกินน้ำอิหยังมาเยี่ยมมายามกันก็ได้สบายแม่นว่า
โดย
เพราะว่ารู้จักทางแล้วเนาะ
รู้จุดแล้ว โดย
เพราะรู้จักทางจักแรกมาเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวมีจื้อใช่บ่จัก อย่าลงบ่จัก
เพิ่นจื้อดี
อ
เออโดย
บ่
า
ผู้ใดเป็นคนขับรถอ้ายมานำกัน
ผมเนี่ยผมเองครับ
อ๋
เพิ่นขับเอง
โอ้อ้ายเพิ่น
อขับเองเลย
เก่งเนาะ
ขับเก่งเนาะ
กะเป็นกันบ่จัก
อือๆๆ
เคยเคยขับมาแต่ก่อนบ่เนาะอ้ายเนาะ
บ่ครับเลย ก็ขับมาตลอดเนาะตั้งแต่พุ่นละ
โอ้โดยเพราะว่าอยู่ไทยกับอยู่ลาวเลนบ่คือกันเนาะ
แต่
นั่นแหละมันมัน
ครับ
โดยโดย
อยู่อยู่ฝั่งไทยเลนใด
แต่ก็ต้องระวังต้องต้องเลนขวาตลอด
ถ้าบ่ระวังก็สิหลงอยู่
โดย
เออ
โดย
เปลี่ยนเลนแล่นบ่ได้เด้เนาะ
ครับ
โดย
ต้องระวัง
เดี๋ยวผู้ใดไปสิว่าอ้าวผู้ใดสวนทางมาเออเป็นบ่แม่น
คือแล่นเลนซ้ายเนาะที่น้องเนาะ
เออ
อืม
ตัวพี่แล่นขวา
เลน ฝั่งลาวกับฝั่งไทยบ่คือกันเนาะ
โดย โดย
อืม
อืม ก็ยากยากแหน่จักหน่อย
โดย
ใช่คืนที่
แหม
อ่ะทุกคนเนาะ
ถ่ายคืนเพิ่นว่า
ป๊า
ก็คือมานำนี้ก็คือมานำกันเนาะทุกคน
ดเนาะ
อ่าอ้ายเพิ่นก็มากันสี่คน
มื้อนี้หั้นกลับเลยบ่มื้อนี้
ครับออกจากนี้ก็สิไป
หรือว่า
ประธานอิงหัง
ไหว้พระธาตุอิงฮัง
ไปขอพรให้
อ๋อ
นี่อันนั้น
ฮะ
ฟังลาวมีผู้สาวอยู่
มีคู่
โอ้โห
ทั้งพี่
อ๋อ
อา
ขอให้สมหวังเนาะ
เออสิกลับไปขอพร
อืม
ทั้งบ้านพินพี่ละ
คือ
เนาะ
ไปแวะพระธาตุอีหังเราเนาะ
ฮอดฮอดปีใหม่เนาะว่าสิมาขอโชคขอลาภทั้งพี่แล้วทาง
อืม
อืม
พระธาตุอิงฮังนี่ล่ะ
โดย
โดย
ว่าสิออกเมื่อครับ
โดย
เมื่อตามกำหนดเวลาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นปิดสี่ทุ่มก็ต้องไป
ก่อนเนาะ
ก่อนก่อนสี่ทุ่มครับ
อืมๆ
โดย
อืม
ป๊า
สี่ทุ่มแปดโมงของเราเนาะแปดโมงกลางคืนของเรา
ครับนั่นล่ะ
โดย
อืมๆๆ
ทางอ้ายเพิ่นก็สิเดินทางแล้วจักหน่อยบ่เดินทางกลับไปท่าอีหัง
ครับ ครับ
อืม
คือไปเที่ยว
ทางสนุกก็มีหยังแบบว่าอยากอวยพรให้เพิ่นอยู่บ่ในการเดินทาง
ก็เยอะก็มีอยู่เนาะ
โดย
โดย
เดี๋ยวอวยพรให้เพิ่นนั้นเดินทางตลอดปลอดภัยนั่นแหละเนาะ
โดย
ทางสนุกก็อวยพรพี่เด่นซ้ำ
อืม
อืม อือๆ ก็คือมาเที่ยวพระธาตุอีหังก็มาถูกช่วงพี่เนาะ เพราะว่ามีงานบุญ
โดย
อยู่พระธาตุอีหังเราก็ไปเที่ยวก็มีหลายอย่างหั้นแหละเพิ่นขายอยู่ในงานบุญหั้นเนาะ
หนึ่ง สอง
แล้วก็ไปมีหลายสิ่งหลายอย่างแบบอ่าทำบุญว่าซั้นซะ
ครั้ง
หรือว่าขอพร
ครับ
หนึ่ง
อืม
สอง
เฮาถ่ายเฮาจะพาเพิ่นมาถ่ายเฮาเนาะทุกคน
เพิ่น
อยู่คนสุดท้าย
เออ
เพิ่นก็ถ่าย
ถ่ายกัน
มือกล้องคืนเนาะพ่อพี่น้อง
เรียนมาจบนับนับแต่หนึ่งสองก็ซื้อของสาม
เอาบัดนี้
เอาได้ทีมงานเฮา
ว่าจะได้ทีมงานเฮาเนาะ
อวยพรอ้ายเพิ่นคือกันบ่
โดยจะมีแต่เนาะฮะเชิญอ้ายอ้ายใหญ่เฮาเลยเนาะ
อันนี้ก็ค่อยคำเป็นแรงกันเด้เพิ่น
ได้
เอาเมื่อเออพ่อพี่น้องเอ้ย
ให้ทางอ้ายใหญ่เฮานำพาว่าซั่นซะ
โดย
ก็ทีมงานเฮาก็อวยพรแล้วก็ขอขอบใจเนาะทางอ้ายๆพี่น้องทางฝั่งฝั่งไทยจอสันชันเนาะเป็นออยหักอ้ายแพงเออเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็ดีจกดีใจนั่นแหละแต่ที่ว่าอะไรที่ว่าบ่คู่เออถ้าหากว่าการต้อนรับเนาะเป็นเขาวนำสัมปาทางน้องหนุ่งเฮาต้อนรับขาดตกบกพร่องบ่อนใดก็ขอโทษขออภัย
โดย
มาเยี่ยมยามมือหน้าก็สิพยายามให้หาให้ได้หลายขึ้นกว่านี้ว่าซั่นซะ
สิปรับปรุงขึ้นอีกเนาะ
เออจะปรับปรุงขึ้นอีก ก็มีแต่จะอวยพรให้ทางอ้ายเนาะทั้งสองแล้วก็ทีมงานเพิ่นเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะไปอย่าคามาอย่าของให้ลมคุ้มเงินคุ้มทองเด้อบัดเมื่อบ้าน <laughs> เออได้โชคได้ลาภอ่าโดยสมหวังปรารถนาลาบ่ทีมงานครับบัดนี้
โดย
ลาคำ
พอแล้วก็มีแต่สิขอลาเนาะอ่า
เสียบเพิ่นเพิ่นอวยพรให้เฮาอีกบ่นี่
บ่ ลองจักหน่อยบ่
เออ
อ่า
เอาขอพรเพิ่น
ขอพรให้
ยูทูบเบอร์เฮา
ทีมงานเฮาเนาะ
ได้ขวัญเนาะมันโดนเห็นกันเถื่อ
โดย
ใกล้ปีใหม่ก็ว่าแม่น
ได้มาเยี่ยมมายามพี่น้องทั้งฟังสปปลาวนี่ก็
โดย
รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นดีนะครับได้รับการต้อนรับครับสู่อาหารการกินข้าวเที่ยงน้ำก็เป็นอร่อยดีเนาะก็ขอให้เป็นพี่เป็นน้อง
โดย
ต่อกันนะครับ
โดย
ดีใจดีใจขอให้
พี่น้องเฮาต้อนรับ
ลูกหลานน้องนุ่งทุกคนจะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทำมาค้าขายก็ให้ร่ำให้รวย
โดย
อ่าทำอาชีพหยังก็ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปเด้อ
โดย
สาธุ
เอาลาไป
พี่จะบอกพี่ก้องบอก
เอาละ
อ่า
เออเพิ่นให้น้ำใจเอาไว้เนาะ
น้ำใจโซดูเนี่ยสนุกเท่าใดฮะ
โอ้ยขอบใจเด้อเด้อ
ร้อยหนึ่ง
100บาทเนาะ
ใจเด้อ
คู่กันบ่นี่
อืมขอบใจหลายๆอ่ะขอบใจนี่
ขอบใจหลายๆเด้อ
พี่น้องเพิ่นให้มา นี่นี่
โดยขอบใจ
นี่คือเนาะคนนำจิตนำใจจากอ้ายเพิ่นมาเที่ยวมายาม
ให้
โอ้ยขอขอบใจหลายๆ
ครั้งแรกในชีวิต อืมครั้งแรกในชีวิตที่อ่อง
แม่นบ่
อ๋อสาธุ
ที่สิได้
เป็น
อ่า
ขวัญถุง
ใจหลาย
ได้ได้ใบเงินบาทเนาะ
เดินทางปลอดภัยเลยหลบคุ้มเงินคุ้มทองโดยโดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออเดี๋ยวสิมา
โดย
สาธุ
สิพา FC สมหวังมาเด่นมาหลิน
ใจเด้อ
โดย
อ่า
ที่นาพุ่นละ
ให้น้องๆมาซำนี้ก็ให้กลับคืนไปเป็นร้อยพันเท่าเด้อ
เพิ่นให้เนาะทุกคนน้ำใจเพิ่น
นะทุกคนจำนวน
โอเคสำหรับคลิปนี้เรา
นี่เนาะ
น้ำใจทั้งอ้ายเพิ่นให้เอาพี่น้อง
อ่า สามร้อยบาทนะทุกคน
สามแบงค์ผมขอบใจหลายๆเพิ่นให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนไปเป็นร้อยพบกันคลิปหน้า
อ่าที่ อ่าโอเคทุกคน
อยู่ดีมีแฮงโอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวอ่าทางบริษัทก็สิขอตัวเนาะว่าซั่นเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ
โดย